สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ออกมาสวน โอ้ย จะเป็นแดดคักเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นั่งอยู่ในฮ่ม บ่ไหว อากาศร้อนหลายครับ ว่าสิมาเบิ่งสวนน้อย ผักสวนครัวสวนน้อย ว่าสิเฮ็ดหยังต่อไปอีกนะพี่น้อง นี่ก็นั่งชั่งใจอยู่ว่า คือฮ้อนแท้นั่น <laughs> ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักสวนครัวผมที่เฮ็ดไว้ แต่ว่ามันวายเบิดแล้วล่ะ พวกที่ปลูกไว้วายเบิดละ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันมีหยังแหน่ มันเหลือหยังแหน่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อ ที่นี่บ่ ผมเคยลงให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ เหลือแต่ค้างแล้วมาที่นี่ นี่แหละคือผักสวนครัวแต่ก่อนเฮ็ดไว้ ตอนนี้เหลือแต่ค้างมัน กำลังสิหาแนวปลูกพี่น้อง นี่เหลือแต่ค้างเปล่ามันพี่น้อง นี่เหลือแต่ค้างเปล่า อันนี้ก็มีแต่ค้างเปล่า แต่ก่อนนี่ปลูก อันนี้ตัว แต่ก่อนนี่ปลูกบักถั่ว ถั่วฝักยาวบ่ครับพี่น้อง มันวายละ 2-3 เดือนมันก็เลยวาย เหลือแต่ก้างมัน เหลือแต่วงล้อไว้ นี่ ตัวนี้ก้างมัน ตายเบิดละครับ วายเบิดละ นี่กำลังสิหาแนวมาลงครับพี่น้อง แม่นเบิดซุมนี่ เหลือแต่ค้างเปล่าๆไว้ นี่นะพี่น้อง เหลือแต่วงล้อ เดี๋ยวสิมาบำรุงดินใหม่ หาแนวลงใหม่ครับ แต่ส่วนที่มันบ่วายก็คือ นี่แหละครับ ชะอม นี่แหละ พี่น้องบางคนก็สิเอิ้นว่าผักขา ผักชะอม ปลูกไว้สองต้นอยู่ในสวนนี่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็ถั่วพูพี่น้อง คือวายเบิดแล้ว เหลือแต่เครือแห้งๆ เดี๋ยวสิปรุงดินปลูกใหม่ ส่วนที่ปลูกพร้อมกันไว้ก็มีมะละกอยังบ่ได้กินหน่วยครับ มะละกอ นี่ครับต้นบักฮุ่งครับ บักฮุ่ง แต่ยังบ่ได้กินหน่วยครับ รออีกก่อน ยังบ่ได้ปีได้เดือน เหี่ยวครับ กลางเว็นแดดหลาย เหี่ยวเหี่ยว แต่ที่โตนสาด ม่วนนี่ก็กล้าไว้แล้วก็มีครับ อยู่หลุมเพอร์มาคัลเจอร์ครับ ตัวนี้ก็กล้าไว้ก็มี นี่ก็บักฮุ่งอีกต้นหนึ่ง ก็รอไปสักระยะหนึ่งก่อน ออกดอกออกหน่วย ก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง พวกนี้ก็คือบ่ต้องห่วงครับ พวกนี้ทนแล้งทนฝน <laughs> ลงแซมไว้นำครับ พวกนี้แก้วมังกรครับ เป็นแก้วมังกรปลูกไว้ในสวน ลงแซมไว้ครับพี่น้อง ว่าแต่มีที่ดินหม่องไหนเปล่า ลงแซมไว้เบิด อันนี้ก็ลงไว้ในปลอกเพอร์มาคัลเจอร์ ผมเฮ็ดไว้ กำลังแตกครับ กำลังแตก นี่ครับ ตัวนี้ก็ต้นแก่ละ กำลังมีดอกก็มีครับ นี่พี่น้อง กำลังออกดอก นี่ ตัวนี้มันแก่แล้ว กำลังสิออกดอก กำลังสิมีหน่วย เห็นไหม เพิ่นสิบานกลางคืนออกดอกเพิ่น กลางเว็นเพิ่นสิหุบเข้า บานยามมื้อแลงครับตัวนี้ แต่มันสิมีเหลือไว้ก็คือตัวนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือบักแตงโม บักแตงโมปลูกไว้ช่วงมกราครับพี่น้อง ปลูกไว้ช่วงมกรา เขาเอิ้นว่าปลูกหน้าแล้งน่ะ ลงแซมไว้ พอดีมาลงแซมไว้ เพื่อมันได้กินหน่วย ก็เขียวงามดีครับ กำลังสิออกหน่วยคือกันครับ กำลังสิได้กินหน่วยละ เอา เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าสิได้กินหน่วยบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ กำลังเห็นเลยพี่น้อง กำลังเลยเด้นี่ สิได้กินหน่วยอยู่เด้นี่ครับ นี่ อยู่ไสอีก อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือแตงโม ส่วนที่มันบ่ทันวายนะครับพี่น้อง เพราะว่าแตงโมนี่เพิ่นทนแล้งอะนะ เขาเอิ้นว่าพืชหน้าแล้งหลังเกี่ยวข้าวนะ แต่ว่าผมก็ปลูกช้าอยู่ ผมปลูกเดือนมกรานี่บ่พี่น้อง กำลังออกหน่วย ก็กำลังสิใหญ่นะครับ กำลังสิใหญ่ก็เอาฟางมารองไว้ เอาฟางมารองไว้ บ่ให้มันติดดินนะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันติดดินมันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียได้เด้อพี่น้อง บางเทื่อพวกแมลง แมลงอยู่กับดินนี่นะ เพิ่นอาจจะมากัดกิน บางเทื่อความชื้นของดิน ถ้าเฮาเอาโดนดินโดยตรงอะนะ ก็สิเฮ็ดให้บักแตงโมเฮานี่เน่าก็ได้ ก็เลยต้องเอาฟางมารองไว้ครับ มารองไว้ บ่ให้เพิ่นโดนดินโดยตรง พลิกได้เด้อพี่น้องเด้อ พยายามกลับพลิกขึ้นมาได้เด้ บ่ต้องให้มันอยู่ข้างเดียว เฮาพลิกขึ้นมา อย่าพลิกแฮงเด้อ ขั้วเพิ่นสิหลุด เฮาพลิกขึ้นมาได้ คือกลับด้านที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาไว้นำ เพื่อให้แตงโมนี่ผิวงาม สม่ำเสมอกันทั้งหน่วยน่ะนะ บ่แม่นว่าข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งเหลืองอะนะ ให้มัน เอิ้นว่าให้มันเขียวเสมอกันเบิดทั้งหน่วย แล้วก็หน่วยทางในก็สีแดงพอๆ ปานกันน่ะนะ ตัวนี้ที่เบิ่งมานี่สี่หน่วยแล้วเด้ครับ นี่อยู่ทางในนี่ก็มี นี่ก็เอาฟางฮองไว้ครับ นี่ก็อยู่ข้างใน ตัวนี้กอนี้มีสี่หน่วยนะ ผมก็ปล่อยไว้นี่แหละ คือตัวนี้จะได้กินครับ นี่ตัวนี้จะงาม เพราะว่าเป็นพืชทนแล้งนะ ก็ปลูกยามแล้ง นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกอหนึ่งครับ นี่กอนี้คือกัน ใส่กะต่าไปอย่างดีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งดิ ใส่กะต่าไปอย่างดีครับ นี่ครับ เฮาก็ยกไว้จังซี่ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่อันนี้คือเฮ็ดสวนน้อยๆนะ มันสามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าถ้าสวนใหญ่ๆก็อาจจะเมื่อยแหน่ <laughs> เพราะว่าเอาฟางมาฮองนี่แหละ เฮาก็มากลับไว้ เอาผิวอีกด้านหนึ่งขึ้นมานำ ให้หน่วยมันงามนะพี่น้อง แล้วก็นี่แหละ พวกศัตรูพืชอยู่ในดินเนี่ยนะ เพิ่นสิมากินของเฮา ป้องกันไว้นำครับพี่น้อง ลงไว้ก็ได้กินพี่น้อง ลงไว้ก็ได้กินเด้อ แตงโมนี่ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายครับ ดูแลรักษาง่ายเลย พวกศัตรูพืชก็บ่ค่อยมีมาทำลาย จั่งว่าพวกนี้แหละ พวกที่ผมจะเฮ็ดใหม่ก็คือพวกนี้แหละ พวกบ่อ วงบ่อของล้อยางเนี่ย ผมจะลงแตงโม แต่ว่าผมจะปลูกหน้าฝน เดี๋ยวคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าผมจะลงหน้าฝนนี่เฮ็ดจั่งใด ควรจะเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งพี่น้องว่าปลูกจั่งใด มันก็จะมีเทคนิคการปลูกอยู่ว่าปลูกหน้าฝนปลูกจั่งใด ปลูกดินแบบใดนะพี่น้อง จะคอยติดตามอีกต่อไปครับ แดดฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เข้าฮ่มก่อน โอ้ย ฮ้อนหลายครับพี่น้อง เอาจั่งใดจั่งว่ากันใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งพืชผักสวนครัว สวนน้อยๆ สวนมินิ ที่วายไปแล้ว เหลือเป็นบางส่วน พบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชม บ้านสวนเกษตรแสนสุข มื้อนี้สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ